สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็จะมาเล่นเอฟเฟกต์ฟิลเตอร์ AI เปลี่ยนหน้าเป็น GOT7 กันจ้า มาดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงจ้า มาดูกันเลย มาเริ่มกันที่คนแรกค่ะ พี่มาร์ค <laughs> ได้อยู่นะ ได้อยู่นะอ่ะ คนที่สองน้องแบม คนที่สามพี่เจบี คนที่สี่ YUGYEOM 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 พี่ยองแจ เสียดายเอฟเฟกต์ฟิลเตอร์นี้มันใส่ได้แค่5รูปอะเดี๋ยวต้องไปทำหน้าพี่แจ็คกับพี่ Jinyoung เพิ่มแล้วนะ <laughs> มาเล่นกันเยอะๆทุกคน ดูสิว่าเราจะหน้าเหมือนเมนเราหรือเปล่า มาจ้า มาเริ่มกันที่พี่ Jinyoung เลยจ้า มาต่อที่พี่แจ็คเลยเนาะ อย่าเสียเวลา ไอ เอาละค่ะทุกคนค่ะ อากาเซ่คนไหนที่อยากรู้ว่าเราหน้าเหมือนเมนไหมอะไรไหมก็คืออย่าลืมมาเล่นเอฟเฟกต์ AI เปลี่ยนรูปหน้าเป็น member GOT7 กันเยอะๆนะจ๊ะ